Acting just like coach acting
อ๋อ
competency competency quality just like coach acting พี่จียอนรู้จักโค้ช acting ไหมครับพี่จียอนรู้จักโค้ช acting ไหม
รู้จักสิคะรู้จักสิคะ
โอเคครับ
อ๋อแล้วแล้วเคยเคยเรียน
<laughs> โอเคครับพี่
acting ไหมคะ
อะไรนะครับ
เคยเรียน acting ไหม
เรียก acting
อืม
หรือโค้ช acting เหรอครับ
ไม่ใช่แบบเรียนไปไปแบบ
เรียน
โรงเรียนแล้วก็แบบเรียน acting ไหมคะ
อ๋อไม่เคยเรียน acting ครับไม่เคยเรียน
อ๋อไม่เคยเรียน acting แต่ว่ารู้จักโค้ชเอ่อรู้รู้จักรู้จักโค้ช acting
ใช่ครับใช่ครับอยู่ที่ อี คิว ครับพี่จียอนอยู่ที่ อี คิว ครับ อี คิว ความฉลาดทางอารมณ์ครับ การแสดงครับอยู่ที่ อี คิว ครับล้วนๆครับอยู่ที่ อี คิว ความฉลาดทางอารมณ์ครับ
อ๋อแล้วแนวแนวแอคชั่นชอบไหมแนวแอคชั่นอะ
หลักๆเลยนะครับ แนวแอคชั่นก็ชอบครับแต่ต้องมีสตันท์แมนครับ ต้องมีสตันท์แมน
สตันท์แมนมีมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วแต่ว่าแบบแนวแนวแอคชั่นแนวแอคชั่นที่แบบแบบแบบเท่ๆอ่ะแบบบทพระเอกที่แบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ได้ครับได้ได้
แต่ไม่มีแต่ไม่มีไม่มีไม่มี comedy ได้ไหม
ได้ครับได้อย่างนั้นได้
อ๋อได้เหรอคะ
แต่ต้องอ่านอ่านบทย่อก่อนนะครับต้องดูบทย่อก่อนนะว่าเล่นได้หรือเล่นไม่ได้ครับ
อ๋อต้องบท
แต่อยู่ที่ E อยู่ที่ อี คิว นะครับอยู่ที่ความฉลาดทางอารมณ์นะครับ inner ในการ acting ครับไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องพูดเยอะครับแบ่บว่า
ใช ทุกคนคือถ้าถ้าอยากเป็นนักแสดงอ่ะมันอยู่ที่
อยู่ที่ inner ในการ acting
อี คิว ทุกคน
อยู่ที่ความฉลาดทางอารมณ์ครับ
ใช่มันอยู่ที่ความฉลาดไม่ต้องไม่ต้องไปเรียนไม่ต้องไปเรียนมันอยู่ที่ อี คิว อยู่ที่ความฉลาดมันเออค่ะแบบหมายถึงว่าการแสดงแบบธรรมชาติอืมมันอยู่ที่
ไม่ใช่
อี คิว
ใช่ครับ
อ
ก็มีอะไรก็พูดตรงๆอะครับ
ืม อ๋อโอเคงั้นงั้นพี่พี่เออพี่ปอพี่ปอแบบเออทำแบบโชว์แบบแอคชั่นในในจออันนี้ได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวพี่เออเดี๋ยวหนูหนูจะไปไปบอกผู้กำกับให้
ก็ตามความเป็นจริงอะครับ ก็คือแบบว่ามันคล้าย
ลองลองแบบลองแบบแบบแอคชั่นแอคชั่นให้ดูหน่อยได้ไหมแบบ pose หรือว่าแบบแบบ
ๆก็คือการการ cast อะพูดง่ายๆอะที่ที่พี่จียอนบอกคือการ cast นั่นแหละ
ขอขอขอโชว์ขอโชว์สักนิดนึงได้ไหมจะได้จะได้แบบก็ต้องต้องดูอะไรสักอย่างถึงจะแบบเออก็ก็ไปไปบอกผู้กำกับให้ไง
รี reaction อะครับพี่พี่จียอนรู้จัก reaction ของขวัญไหมครับ
รู้จัก reaction
reaction ของขวัญนะครับก็คือมันแบบว่ามันไม่มีอะไรให้ reaction อะครับ ก็คือแบบว่า มันไม่มีอะไรให้ reaction อะครับมันไม่มีไม่มีบทอะครับไม่มีบทอะครับบทภาพยนตร์บทซีรีส์ให้
ไม่ใช่ไม่มี
action ให้ reaction อะครับ แล้วผมไม่รู้จะนึกบทอะไรอะครับ
อ่างานงานคิดงานคิดซะว่าตอนนี้ตอนนี้หน้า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 พี่ปอบอะมือมีมีคนร้ายมีคนร้ายสมมุติสมมุติสมมุติว่ามีคนร้ายอยู่ต่อหน้าพี่ป๊อป กำลังทำร้ายนางเอกอยู่ ไหม คิดนะคิดนะตอนนี้สมมติสมมติบทมันอย่างนี้บทมันอย่างนี้ นางเอกของพี่ป๊อบอะนางเอกของพี่ป๊อบ
ผม ผมผมรู้แล้วครับบีบี
นางเอกของพี่ป๊อบ มีคนร้ายคนร้ายกำลังจะพาไปแล้วก็นางเอกก็จะแบบ พี่ป๊อบพี่ป๊อบช่วยหน่อยพี่ป๊อบพี่ป๊อบช่วยหน่อยอย่างนี้ แล้วพี่ป๊อบต้องทำทำ action ไงต้องทำ action ยังไง พี่ป๊อบพี่ป๊อบต้องทำ
ผม
action ยังไงเร็ว เนี่ย
ผมบีบมาแบบเนี้ยผมก็รู้ครับบีบก็คือแบบว่า acting ครับพุ่งเข้าไปใส่ใส่คนผู้ร้ายเลยครับ พุ่งเข้าไปใส่ผู้ร้ายแล้วครับแล้วก็โอบกอดผู้หญิงครับโอบกอดนางเอกโอบกอดแฟน
อ่าก็ใช่แต่ว่าแต่ว่าอยาก
เนี่ยครับเนี่ยบีบบีบงานครับ
คือคือคือ หนูอ่ะหนูอ่ะอยากเห็นพี่ป๊อบ acting ไงจะได้จะได้รู้ว่าพี่ป๊อบแบบเออการแสดงดีแค่ไหนแล้วก็แบบการ action อะไรอย่างนี้ได้ไหมหนูจะได้แบบไปบอกผู้กำกับให้ไง
เนี่ยครับถ้าบีฟครับถ้าบีฟแบบเมื่อกี้ถ้าบีฟแบบเมื่อกี้
อ่ะ
ก็คือรู้เลยครับก็คือแบบว่าเราครับเราก็เข้าแบบว่าไปไงครับไปไปแบบว่าไปแบบว่าชกโจรครับชกโจรแล้วก็ไปกอดผู้หญิงครับแล้วก็โอบผู้หญิงดูแลผู้หญิงครับดูแลแฟน ถ้าบทผมจะเป็นแบบเนี้ยถ้าแบบว่าบีฟอย่างเงี้ยครับจะเป็นประมาณนี้เล่นประมาณนี้ ถ้าแบบว่ามีมันต้องมีอะครับมีโจรมีนางเอกอะมันต้องมีบีฟอะครับมาถึง acting ได้อะ
อ๋อต้องต้องมีต้องต้องมีจริงๆต้องมีจริงๆถึงจะถึงถึงจะแสดงได้อย่างนี้เหรอ
แล้วเล่นคนเดียวแล้วผมแล้วผมนั่งอยู่อะ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ มีอะไรก็พูดตามตรงเนี่ยครับ ก็คือบีฟบีฟเนี่ยผมบอกมาแล้วบีฟแต่ละซีนเนี่ยเมื่อกี้พี่จียอนบอกมาครับก็คือบีฟซีนหนึ่งอ่ะผมรู้เลยว่าซีนเนี่ยต้องเล่นยังไงครับต้องเล่นเป็นยังไงเป็นยังไงเนี่ยผมยังรู้เลยครับ
อืม
แต่ผมไม่อยากแบบว่าผมไม่ชอบคุยครับผมไม่ชอบขี้คุยครับพี่จียอน ผมไม่ชอบขี้คุยแบบว่า แบบว่ายังไงอ่ะเนี่ยทุกวันเนี่ยผมก็ไม่ได้แบบว่าแสดงลิเกนะครับคือตัวตนที่แท้จริงผมนะครับผมไม่ได้แสดงลิเกแล้วไม่ได้แสดงละครอยู่นะครับคนอื่นอ่ะคนในอดีตอ่ะที่รู้จักผมอ่ะเขาหาว่าผมอ่ะตอนเนี้ยผมแสดงละครอยู่แสดงลิเกอยู่
อืม
แต่มันไม่ใช่ครับคือนิสัยแบบว่าแบบแบบเป็นผู้ใหญ่ครับนิสัยแบบเป็นผู้ใหญ่ ผมไม่ได้แสดงละครครับ
งั้นงั้นพี่พี่พี่ป๊อบเล่นลิเกมาขอขอสักท่อนหนึ่งได้ไหมแบบลองลิเกให้ฟังหน่อยแบบนิดนึง
ผมก็เป็นคนดีเนี่ยแหละครับผมก็เป็นคนดีแบบเนี้ย นิสัยของผมเนี่ยนะครับ
ไม่ใช่หนูไม่ได้ไม่ได้ทำว่าคนดีหรือไม่คนไม่ดีหนูแค่ทำว่าเออเล่นลิเกเล่นลิเกแบบคอคอแบบแบบนิดนึงโชว์โชว์สักนิดนึงแบบว่าแบบ
เล่นลิเกครับคือคือความหมายครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ลิเกเวทีครับพี่จียอนไม่ใช่ลิเกเวทีครับคือลิเกครับคือแบบว่าเป็นคำพังเพยครับ ลิเกก็คือการสร้างภาพครับหน้าไหว้หลังหลอกอ่ะ คือการสร้างภาพครับการเล่นลิเก คือการเล่นลิเกครับคือการแสดงคือการแบบว่าหน้าไหว้หลังหลอกอย่างเงี้ยคือก็คือการสร้างภาพอ่ะให้คนอื่นอ่ะสร้างภาพภาพลักษณ์อ่ะให้ตรงข้ามกับชีวิตเราอะครับตรงข้ามกับนิสัยเราการเล่นลิเกนะครับ
อืม
การเล่นลิเกหน้าร้ายคือการแบบว่าหรือว่าการแสดงละครหน้าร้ายครับ ก็คือการแบบว่ายังไงครับแสดงแบบว่าภาพลักษณ์ของเราอะครับย้อนแย้งกับความเป็นจริงนะครับเนี่ยครับเขาเรียกว่าการแสดงเล่นลิเก
อ๋อ
ตัวตนที่แท้จริงอ่ะอีกอย่างหนึ่งแต่หน้าไลฟ์อ่ะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยครับเขาเรียกว่าการเล่นลิเกหรือว่าการแสดงละคร เนี่ยครับคนในอดีตครับผมไม่ได้เล่นลิเกนะที่ผมไลฟ์อยู่อ่ะผมไม่ได้แสดงละครนะครับ
อ๋อโอเค
ผมที่ผมไลฟ์อยู่ครับผมไม่ได้เล่นลิเกนะครับแล้วผมไม่ได้แสดงละครนะครับคือนิสัยตัวตนที่แท้จริงผมเดี๋ยวแป๊บนึงขอปีผมนะครับ
อ๋อแล้วแล้วแล้วถ้าถ้าพี่ปอพี่ปอได้ได้แสดงแบบซีรีส์หรือหนังเนี่ยก็คือมันก็จะแบบมีคิวแล้วก็แบบมีมีแบบตอนละก็คือพี่พี่ปอคิดตอนละเท่าไหร่อะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ตอนละหนึ่ง million ครับตอนละหนึ่ง million
หนึ่งล้าน
ใช่ครับใช่ครับ million
อ๋อตอน
ถ้าเป็นถ้าถ้าตีเป็นเป็นเงินเป็นเงินวอนเท่าไหร่อ่ะถ้าตีเป็นเงินวอนเงินวอนเท่าไหร่
วอนวอนไม่ต้องเพราะว่าพี่พี่พี่ปอพี่ปอก็คือได้แสดงที่ไทยแหละ อืม
อ๋อครับ
ใช่ใช่
แต่ถ้าถ้าแบบว่าหนึ่ง
อ๋อ
million อ่ะกี่วอนนะครับกี่วอน
ประมาณ ประมาณสามสิบสามสิบล้านวอนนะคะ
สามสิบล้านวอนโอ้โหย
เอ๊ะใช่ไหม
ทำไมเกาหลีใต้เงินเฟ้อจังอ่ะ สามสิบล้านวอนเลยเหรอครับ ทำไมสักเงินเฟ้อจังอ่ะ มาใช้เงินบาทไทยไหมครับมาใช้มาใช้เงินบาทไทยมาใช้ภาษาไทยดีกว่าครับฝากถึงคนเกาหลีนะครับ เงินบาทไทยครับไม่เฟ้อครับมาใช้เงินบาทไทยมาใช้ภาษาไทยดีกว่าครับ ฝากฝากถึงแฟนคลับเกาหลีทุกท่านเลยนะครับมาใช้ภาษาไทยมาใช้แบบว่าเงินบาทไทยครับ
งั้น
เพราะเงินบาทไทยก็ยังไม่
งั้นเร็วเร็วเร็วถ้าถ้ารีวิวอะค่ะพี่ปอพอดีว่าหนูจะมีสินค้าเร็วๆนี้ไอ้โฟมล้างหน้าเห็นเห็นแบบพี่ปอผิวดีมากเอ่อหนูมีโฟมล้างหน้า
ไม่ครับ เป็นฟิลเตอร์ TikTok ครับ
ไอลูไอลูไอลูอะ
เงินเฟ้อ ใช่ครับที่เกาหลีที่เกาหลีเงินเฟ้อครับ
ถ้า ถ้าสมมติว่าพี่ปอฟังกูก่อน ฟังก่อน
มามาใช้ภาษาไทยได้ไหมครับขอบคุณขอบคุณแฟนคลับเกาหลีทุกท่านเลยนะครับ
ใช้ภาษาไทยอยู่นี่พูดภาษาไทยอยู่
มาใช้เงินบาทด้วยครับมาใช้เงินบาทไทย เพราะเงินบาทไทยครับเงินบาทไม่เฟ้อครับ
พี่คุยกับใครเนี่ย
ไม่ไม่ครับแต่เงินวอนอ่ะเงินวอนนะครับเงินเฟ้อครับ
พี่ป๊อบ
มาใช้เงินบาทไทยดีกว่าครับ
พี่ป๊อบ พี่ป๊อบคุยกับหนูปะเนี่ย พี่ป๊อบ
คุยอยู่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงเงินวอนเป็นเงินค่าเงินเฟ้อครับ มาใช้เงินบาทไทยดีกว่าครับมาใช้ภาษาไทยกันดีกว่า
อ่าใช่ใช่ใช่
มามาใช้ภาษาไทยมาใช้เงินบาทไทยดีกว่าครับ
อ่าอ่าเป็นเป็นเป็นเออเป็นเออเงินบาทไทยเออเป็นเงินบาทไทย
เงินเงินบาทไทยครับเงินบาทไทยครับ เงินบาทไทยแข็งค่าครับเงินบาทไทยแข็งค่าเงินบาทไทยไม่เฟ้อครับ ถ้าเงินเงินเงินวอนครับค่าเงินบาทมันเฟ้อครับ ค่าเงินบาทไทยครับแข็งค่าครับแล้วมีค่าครับเงินไม่เฟ้อครับ ก็คือแบบว่าที่มาที่ไปครับต้องแบบว่าต้องต้องมีชี้แจงครับเงินบาทนะครับ ต้องมีชี้แจงที่มาที่ไปครับไม่นั้นแบบว่าโดนข้อหาแบบว่ายังไงฟอกเงินครับ
เออใช่ใช่ใช่ถูกถูก
นะครับประเทศไทยครับ เงินบาทไทยนั่นแหละครับศักดิ์สิทธิ์ครับเงินบาทไทยมีค่าครับแล้วก็ภาษาไทยครับมีค่าเงินบาทไทยมีค่าแล้วก็อันนี้ครับภาษาไทยมีค่า ยังไงยังไงฝากถึงแฟนคลับที่เกาหลีใต้ด้วยนะครับยังไงก็แบบว่ามาใช้ภาษาไทยด้วยกันนะครับแล้วก็มาใช้เงินบาทไทยด้วยกันนะครับ เงินบาทไทยไม่เฟ้อครับเงินบาทไทยมีค่าครับ มา แป๊บนึงนะครับ
เนี่ยพี่ป๊อปพี่ป๊อปคิดคิดคิดแบบเออรีวิวรีวิวโฟมล้างหน้าไอลูกของพี่จีเท่าไหร่คะ
ยังไงแบบว่าผมอยากผมขอบคุณแฟนคลับ ผมก็ฝากถึง
ค่าตัวค่าตัวค่าตัวแบบแบบคลิปคลิปแบบสั้นๆหนึ่งหนึ่งคลิปหนึ่งคลิป
คือ คือคือเงิน คือเงินวอนครับคือเงินวอนมันก็คือเงินเฟ้อครับของเกาหลีคือเงินเฟ้อครับของเกาหลี ก็คือมาใช้เงินบาทไทยดีกว่าครับเงินบาทไทยครับมีค่ามีราคาครับมีสำคัญครับยังไงมาใช้ภาษาไทยนะครับขอบคุณแฟนเกาหลีทุกท่านเลยนะครับ
โอ้มีแฟนเกาหลีตรงนู้นด้วยเหรอคะ
ขอบคุณแฟนเกาหลีทุกท่านเลย ยังไงมาใช้ภาษาไทยมาใช้เงินบาทไทยแต่เงินเงินวอนเฟ้อครับเป็นค่าเงินเฟ้อครับเงินบาทไทยครับเงินบาทไทยคือมีค่าครับแข็งค่าเงินไม่เฟ้อครับ เงินบาทไทยครับ ยังไงก็แบบว่าผมอยากรณรงค์ครับให้แบบว่าคนเกาหลีใต้อะครับคนเกาหลีมาใช้เงินบาทไทยมาใช้ภาษาไทยกันครับ
เขาเขาก็มีประเทศของเขาเขาก็จะให้ให้มาเขาเขาให้มาใช้เงินเงินเงินไทยที่นี่ทำไม
เงินเงินมันเฟ้อครับค่าเงินวอนอ่ะมันเฟ้อใช้เงินภาษาเงินไทยดีกว่าครับเงินบาทไทยเดี๋ยวอีกหน่อยครับเงินบาทไทยครับก็ต้องเป็นแบบว่าสกุลเงินหลักครับของเอเชีย อีกหน่อยครับสกุลเงินบาทไทยครับต้องเป็นสกุลเงินหลักครับของเอเชีย
เขาคุยกับใครวะเนี่ย
แล้วก็ภาษาไทยครับ ภาษาไทยครับแล้วก็สกุลเงินไทยครับอนาคตครับ
อืม
อนาคตสกุลเงินไทยครับแล้วก็ภาษาไทยต้องเป็นแบบว่าเป็นเป็นแบบว่าเป็นภาษาหลักครับแล้วก็สกุลเงินหลักครับของทวีปเอเชีย
พี่ป๊อปพี่ป๊อปกลับกลับกลับมากลับมาคุยกับกลับมาคุยกลับกลับมาคุยก่อนกลับมาคุยกับกูก่อนแป๊บหนึ่ง
ของทวีปเอเชียครับ เงินเงินบาทไทยครับเงินบาทไทยมีค่าครับ แล้วก็ภาษาไทย
ป๊อป
ภาษาไทยอะไรนะครับ
ป๊อป คุยกับคุยกับหนูก่อนคุยกับหนูก่อน
แป๊บนึง
แป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งอีกให้กูรอจนจนถึงเมื่อไหร่
คุยคุยเรื่องอะไรอ่ะแต่เงินแต่เงินเกาหลีอะครับมาใช้เงินไทยดีกว่าครับเงินบาทครับผมอยากแนะนำครับให้คนเกาหลีใต้ครับเงินวอนครับก็คือค่าเงินมันเฟ้อครับ ค่าเงินเฟ้อครับ ค่าเงินเฟ้อครับ ยังไงก็แบบว่าเงินครับไม่มีแบบว่ายังไงความน่าเชื่อถือครับไม่เท่าไม่ความน่าเชื่อถือไม่เท่ากับเงินบาทหรอกครับเงินวอนครับก็คือเงินเฟ้อครับมาใช้เงินไทยดีกว่าครับสกุลเงินบาทครับ
อ่า ใช่เงินไทยจงเจริญ
ใช่ครับใช่ครับภาษาไทยจงเจริญครับ
เงินไทยจงเจริญประเทศไทยจงเจริ
ขอบคุณมากครับใช่ใช่ครับประเทศไทยจะเจริญ
ใช่ใช่ใช่ใช
ผมอยากให้แบบว่าใช้แบบว่าภาษาไทยครับแล้วก็เงินบาทไทยครับอนาคตครับภาษาไทยครับแล้วก็เงินบาทไทยครับ
่ เออ ใช่ใช
ก็คือเป็นต้องเป็นภาษาหลักครับแล้วก็สกุลเงินหลักครับของทวีปเอเชีย
่
ผมถึงแนะนำครับ
อ๋อใช่ภาษาไทยคือภาษาหลักของทวีปเอเชีย
อยากผมผมอยากให้ลก่
ใช
ผมอยากให้คนเกาหลีใต้ครับยกเลิกใช้เงินวอนครับ
อ๋อแล้วแล้วใช้เออเงินสกุลบาทเออ
แล้วก็มาใช้เงินบาทไทยครับ ใช่ครับใช่ครับใช่
ต้องทำยังไงถ้าจะถ้าจะให้พวกเขาใช้ให้เออชาวเต้าเออเกาหลีใต้ใช้เงินเงินบาท อ่าไทยเนี่ยต้องทำยังไงพี่ป๊อป
ใช้ภาษาไทยด้วยได้ไหมครับใช้ใช้ภาษาไทยด้วยได้ไหม ใช้ภาษาไทยด้วยนะครับ
ใช้ภาษาทั่วเออใช้ใช้ภาษาไทยด้วยงานพี่ป๊อปพี่ป๊อปต้องพี่ป๊อปต้องไปสอนสอนภาษาไทยให้ชาวเกาหลีและ
ใช้ภาษาไทยด้วย ใช่ครับใช่ครับ ผมอยากให้แบบว่าคนเกาหลีครับใช้ภาษาไทยแล้วก็ใช้เงินบาทไทยครับ ใช่ครับใช่ผมมีอะไรเนี่ยแหละครับก็พูดตรงๆเนี่ยแหละครับก็ตามความเป็นจริงเนี่ยแหละครับเพราะอนาคตครับภาษาไทยแล้วก็เงินบาทไทยนะครับก็คือเป็นสกุลเงินหลักครับของทวีปเอเชีย เพราะเงินวอนครับมันเฟ้อ
아 니, 근 데 한국 사람이 한, 이, 그 한국 그 나라 가 있는 데, 아니, 어 떻게, 어떻게 갑자기, 어, 태국, 태국 돈으로 바꾸고 한국 사람이 태국말을 쓰냐고 요.
ถ้าถ้าจะปรับครับก็ต้องดู อยู่ที่ ธนาคาร ธนาคารธนาคารกลางของเกาหลีครับ
어? 한국에도, 어, 한국 그 한글이 있고, 어?
ธนาคารกลางของเกาหลีอะครับ
은 행이 있고, 그리고 한국 돈이 따로 있는 데, 아니, 왜, 왜,왜 한 국 사 람 이 갑자기, 어?
ที่ดูแลค่าเงินอะไรอย่างเงี้ยครับ พูดไปสอน ขอบคุณนะครับบ๊ายบาย ประเทศไทยเจริญเจริญนะครับ
태국 돈을, 태국 돈
ประเทศไทยเจริญแน่นอน
대신, 태국 돈 대신 써야 되고, 태국말을 대신 해야 되고, 아니, 그러면은,